แอบถ่ายแอบถ่าย
ไอ้ก็ใส่อะไรบ้าง
ไม่ได้ของรับรองแล้วค่ะพี่น้อง
ใส่คนไล่ก็ไม่ได้ครับ
กับทีมดนตรีดาวฟ้าปีของเราค่ะทุกคน ต้องขอบคุณนะคะของรับรองความสะดวกของพอมีระบบนะแอร์แบบหนาวเลยค่ะพี่น้อง
แอร์ลูกเมีย
เอาแอร์ลูกแมวแอร์ลูกแมวเป็นสิบห้าองศา
เบียดเบียด
ตอนนี้ข้างนอกคนตกเดี๋ยวนั่งข้าง
หรือว่า
ทำอะไรอ่ะ
ก็จะไม่เกี่ยวก็จะไม่เกี่ยว
จะเชียวอ่ะจ้ะ
เอาเจอไม่เคย
อะไรที่เพียว
อ้าว
ที่กระดับบับบับ
เดี๋ยวจะตั้งกล้องถ่ายไง
ปาปารัสซี่ที่เยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
คนรอกับตรงร่างทางกัน
ถอยถอย
คนรอกับอยู่คนละฟัง
เมียเลย
ใช่ไหมที่กระดับบับบับ
ที่แบบว่า
แย่ตอนเมียได้เนี่ยพวกเมียเนี่ยมาได้ใกล้เลย
โอ้ ไม่หนักค่ะ
ก็เมียนปาก
แยกหัวเกินแบบ
โดนแม่ที่เนี่ย
นะ นั่นถือว่า
อู้โดนแม่บริการไม่ได้
ไหนรู้จักซื้อรู้จักหมดเลย
เอาแล้วไปใส่แล้วก็ยัง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเราเอามาเอามาเดี๋ยว
บ่ได้
ไปไม่ได้
สามโมงกว่า
เอาเอาเอาที่
ถ้าเงินเกี่ยวตัวหนึ่งจอดสามฝั่งจังหวะ
เอาวันนี้เห็นไหม
ไม่ได้ไปลงทางตาม ก็เรียกว่าเก็บ
มีจะเป็นว่ามีนะ โอ้ยกระบอกบอก
ไม่ได้จึงกระบอกลำบับหรอก
ที่กระดำบัง
กระลำบับบับ
เออคนโดน
เมียตก
ที่ที่ที่รหัสมานำเลยเนี่ย
อ่าวันนี้ขึ้นจังโมงครับวันนี้ขึ้นจังโมง
วันนี้ ว่าเป็นคนขับรถอาจจะไม่ได้ขึ้นเวที
พอขึ้นจังไหนเขาเขียนสคริปต์ไว้แล้ว
ขึ้นยี่สิบ
เกินเยอะเกินเยอะ
ของมันจริงกับผมไม่ได้กัน
เกินเกิน เวียงจันทร์เวียงใจเวียงเก่าเฮานะเวียงหากินเฮา
ว่าท่านไหนบอก ว่าท่านไหนทำงาน
อ่าจัดไปเลย เวียงจันทร์เวียงใจนั่นละแล้วก็ที่เหลือก็ นักเรียนตำตอคือเก่าเฮานั่นละ
เอาอย่างก่อนนะนักเรียนตำต่อก่อน
บ่จัก
นักเรียนตำต่อก่อน นักเรียนตำต่อก่อน
โอ้ย
ต้องทั้งหลาย
เรื่องดังแล้วมันดี
นี่ละเขาทันสมัยนี้จังหน่อยละเนาะ เอ้า เดียว
เป็นฝรั่งอีกมา บรรยากาศฝนตก
ตกตกกับห้องในที่เบส
นาถามว่าไงนะครับ นาถามว่าไงครับ
เขาก็บรรยากาศขนาดเลย
เขาเขาก็บรรยากาศอยู่
น้องจบนี่เกิดอารมณ์แท้เลย
น้ำตาสิไหลเลยเออแบบยาว
น้ำตาสิไหลบ่เป็นหยังมันมวนบ่
มาโมเรื่องมาโม
อีพีหก
มาโมเลยตาสิไหล
อีพี อีพีหกไหมครับ
ลองจบนี่เกิดอารมณ์
ฮะ
อีพีหก
เปิดอารมณ์เลยวิ่ง
ผม หอดบ้าน
วิ่งเวียน
เป็นหยัง
ผมผมคือมาบ้าน
อี พีหกบอกกันแน่นอน
ผมแหงบ่ได้ฟังเพลงนี้โดนแล้วฟังแต่เด็กหน่อย
หกว่า ไหนเลย
ฟังแต่เป็นเด็กหน่อยพุ่น
นี่
กด
ฝนตกแห้งมากเลย
รุ่นหกครับอีพีหน้าครับ
ครับ
ครับ
กีฬา
แต่ว่า อี พี ของผมบ่ได้ไปกับคุณหน้านะครับ
เป็นยังเหรอคุณการเจ้าอะไรเนี่ย
เออ
ฮะ
กินไปแล้ว
ยากันสุนัขบอก
ไอพี่เอา
อาจารย์
ครับผมครับครับ
ผมมันแตกก่อน
มีอะไรบอกมีความสะอาด
ความสะ
เปลี่ยนมุมไหมเปลี่ยนมุมไหม
ไม่ อย่าทำอย่าทำผู้กำกับข่อยนี่ก็เลย
เริ่ม เริ่มถึงไปติดเรียนแล้ววะ
เรื่องที่ไปติดเรื่องแล้วช่องนี้ติดเรื่องแล้ว ต่อยพี่จะยังไงเนาะเพลงนี้
มันคืออย่างเขาเอาเปลี่ยนเลย
แต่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 เพลงยังวะ
โอ้ยแต่คนฟ้องเนี่ย
น้ำตาย่อย
โอ้โหโหคือโหคืออันเห็นทางเมื่อเฮาเลยนี่มันเมื่อได้บ่
เนียนวะ
ฝนตกเนี่ยว่าใกล้ๆกับที่สอดแบบงาม
ว่า เมื่อใดอยู่ตั้งเมื่อฮอนหนักตัวเมื่อตอนนี้หลุ่นขนาดเลย
ขอบคุณน้ำท่วมอีก
ไม่ครับบอยบัตร นะครับ
มันน้องอินเทนนี่หลุ่นหนักท่วมเด้
ได้
โอเคครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube อ่าเพียว Channel
เพียวสแนลนี่นะเพียวสแนล
เพียว Channel ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนำนะครับพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปสิ่งดีๆด้วยนะครับพี่น้องวันนี้ก็ฝากติดตามผลงานครับผมดอกฟ้าปีนปะทะแสงทองฟินแลนด์แล้วก็มามาเยือนเจ้าภาพเพื่อนครับศิลปินผู้ใดครับพี่น้องวันนี้พบกับนักดนตรีดอกฟ้าปีนมากหน้าหลายตาครับวันนี้
อ่า อ่า
พร้อมแล้วครับพี่น้อง
ขอสามพันวิวสามพันวิวคลิปนี้
โอเคครับคลิปนี้บ่ขอหลายครับขอ สามพัน วิวพอครับผมแต่ถ้าสามพอสามพันวิวอันเจ้าของช่อง YouTube ถอดส่งเรียนออก
โอเคครับ
โอเคครับพี่น้องขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ